Bonjour à tous สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาเรียนเรื่องประโยคอุทานนะคะ ประโยคอุทานภาษาฝรั่งเศสเรียกว่า Les phrases exclamatives คราวนี้เรามาเรียนเป็นครั้งที่สองนะคะ จากคราวที่แล้วเรามีอยู่ ห้า โครงสร้างนะคะ คราวนี้เรามาดูอีกโครงสร้างที่ หก ก็คือคำว่า qu'est-ce que บวกประโยคนะคะ Qu'est-ce qu'il boit คำว่า il boit แปลว่าเขาดื่ม เยอะจังก็คือคำว่า qu'est-ce que เราเราเอามาวางไว้ข้างหน้าแล้วเราก็ขึ้นเสียงสูงนะคะ Qu'est-ce qu'il boit เขาดื่มเยอะจังเลยนะคะ Qu'est-ce que c'est chouette ยอดเยี่ยมไปเลยคำว่า c'est chouette แปลว่าเยี่ยมนะคะ เยี่ยมมากนะ เอา qu'est-ce que มาใส่ก็เป็นการอุทานว่าโอ้เยี่ยมจังเลยนะ ต่อมา Qu'est-ce qu'elle est froide หล่อนช่างเย็นชาอะไรเช่นนี้คำว่า froid แปลว่าเย็นนะคะ ถ้าเผื่อบอกว่าอากาศเย็นเราก็บอกว่า il fait froid นะคะ Elle est froide elle ในที่นี้ถ้าเป็นคนนะคะ เป็นคนก็คือชาเย็นนี่ไม่สนใจความรู้สึกของคนอื่น
เรามาดูแบบฝึกหัดด้วยกันนะคะ ก็จะมีข้อหนึ่ง เขาบอกว่าให้แต่งประโยคโดยใช้คำที่ให้มานะคะ ก็คือ construire les phrases en employant les mots donnés les mots donnés ก็คือคำที่ให้มา construire แปลว่าแต่งสร้าง phrase แปลว่าประโยคนะคะ construire แปลว่าสร้าง สร้างประโยคโดยใช้ les mots les mots ก็คือคำ donné คือที่ให้มานะคะ ก็มีคำว่า quel ทีนี้มาดูข้อ B ข้อ B ให้ใช้คำว่า comme นะคะ comme บวกประโยคนะคะ ต่อมาคำว่า que que ก็บวกประโยคนะคะ ทีนี้ข้อสองนะคะ ข้อสองก็บอกว่า compléter les phrases compléter ก็คือเติมนะคะเอาตัวนี้ les phrases ก็คือประโยค เติมประโยคคือทำให้ประโยคสมบูรณ์โดยใช้อ่าอ่า un ou plusieurs tournures อ่าสำนวนหนึ่งหรือหลายๆนะอันนี้หนึ่ง plusieurs แปลว่ามากนะคะอ่า ใช้สำนวนอุทานค่ะ หนึ่งประโยคก็ได้หลายประโยคก็ได้นะคะ ยกตัวอย่าง J'adore Rome Rome ก็คือกรุงโรมเมืองหลวงของอิตาลีนะคะ เช่น Quelle belle ville ทีนี้มาดูเฉลยแบบฝึกหัดนะคะ ข้อหนึ่งนะคะ ให้ใช้ quelle quelle quel เพศชายลงท้ายด้วย l ตัวเดียว ถ้าเป็นพหูพจน์เราก็เติม s เข้าไป quelle ผู้ผู้เพศหญิงลงท้ายด้วย l สองตัว เป็นพหูพจน์เราก็เติม s เข้าไป เช่นบอกว่า ces robes sont belles ชุดของผู้หญิงเนี่ยสวยนะคะ belle แปลว่าสวย เราก็ ใช้คำว่า quelle belle robe นะคะ robe เป็นเพศหญิงนะคะ เพราะฉะนั้น เราก็ใช้ quelle เพศหญิงนะคะ แล้วก็จะเป็น quelle belle robe ต่อมา cette femme est jolie ผู้หญิงคนนี้สวย jolie ก็แปลว่าสวยค่ะ เราก็เอาคำว่า femme มาวางไว้ข้างหลังนะคะ เราใช้ quelle บวก femme femme เป็นเพศหญิงเราก็ใช้ quelle เพศหญิงนะคะ เราก็จะเป็น quelle jolie femme นะคะ jolie วางไว้หน้าประโยค เอ้ยหน้าคำนามนะคะ ต่อมา il pleut ฝนตก c'est dommage dommage แปลว่าน่าเสียดายนะคะ ก็คงจะมีนัดอะไรกันว่าจะไปทำกิจกรรมอะไรสนุกสนาน ทีนี้ฝนตกไปไม่ได้ก็บอกว่าโอ้น่าเสียดายจังเลยนะคะคำว่า il pleut il pleut ฝนตกเนี้ย มันคือสถานการณ์ที่เขาให้มา เราจะอุทานด้วยคำว่า dommage นะคะเราก็จะเป็น quel dommage dommage เป็นคำนามเพศชายนะคะเราก็เป็น quel ลงท้ายด้วย l ตัวเดียวนะ quel เพศชาย Cette histoire est invraisemblable. Histoire แปลว่าเรื่องราวนะคะ Invraisemblable คำว่า vrai แปลว่าจริง in แปลว่าไม่ นะคะ ก็คือเรื่องราวเนี้ย ไม่สมจริงนะคะ ไม่สมจริง Invraisemblable ไม่สมจริง เป็นเรื่องราวที่ช่างไม่น่าสมจริงอะไรเช่นนี้นะคะ ก็จะเป็น Quelle histoire invraisemblable ทีนี้มาดูข้อ B นะคะ ข้อ B ใช้คำว่า comme วางไว้หน้าประโยคนะคะ เช่น Cet enfant est très mignon. Très แปลว่ามาก mignon แปลว่าน่ารัก น่ารักมากเลยนะคะ เด็กคนนี้น่ารักมาก ก็จะเป็น comme il est mignon เราเอาคำว่า très ออกนะคะ แท้นี้เราไม่เอานะคะ เพราะว่าการอุทานนี้จะเป็นการบอกว่าเยอะอะไรเช่นนี้อุ๊ยน่ารักมาก น่ารักจริงๆเลย นั้น ก็จะเป็น comme il est mignon ถ้าเราไม่ใช้ comme เราใช้ que แทนนะคะ que il est mignon que บวก il ก็จะเป็น qu'il est mignon ข้อแรกนะคะ Elles sont snob snob แปลว่าหัวสูง เป็นคนหัวสูง ก็จะเป็น comme elles sont snob ค่ะถ้าเราไม่ใช้ comme เราใช้คำว่า que ฮะ que elles sont snob ทีนี้สระติดสระไม่ได้นะคะ เราก็เอา que ออกแล้วก็จะเป็น qu'elles sont snob มาดูข้อสอง Elle a maigri ผอมนะคะ มาจากคำว่า maigre maigre แปลว่าผอมนะคะ verbe ที่แปลว่าผอมนะคะ ก็คือ verbe maigrir ผอมนะคะ Elle a maigri ตัวนี้ เป็น passé composé a maigri หล่อนผอมนะคะ คือผอมไปแล้ว อุ๊ย ผอมจังเลย ผอมเยอะจังเลย เราก็ใช้ comme วางไว้ข้างหน้า ก็จะเป็น comme elle a maigri นะคะ Tu parles bien français เธอพูดภาษาฝรั่งเศสได้ดี พูดได้เก่งเชียวอ่ะพูดชัดพูดคล่อง ก็จะเป็น comme tu parles bien français ค่ะ ต่อมา il fait froid อากาศหนาวนะคะ อากาศหนาวก็จะเป็น comme il fait froid อากาศหนาวจังเลย คราวนี้มาดูข้อ C ใช้คำว่า que นะคะ วางไว้หน้าประโยค que บวก ประโยคนะคะ ความหมายเดียวกับคำว่า comme บวกประโยค เหมือนประโยคเมื่อกี้นี้ค่ะ ประโยคเมื่อกี้ว่า อุ้ยหล่อนผอมจังเลย ก็จะเป็นบอกว่า comme elle a maigri ฮะ ทีนี้ ถ้าเราไม่ใช้ comme เราก็ใช้คำว่า que ค่ะ que เราก็ลดรูปก็จะเป็น qu'elle a maigri หล่อนผอมจังเลย Pierre est très grand grand แปลว่าสูง Pierre สูงมากเลย ก็จะเป็น qu'il est grande ช่างสูงจังเลยนะคะ ถ้าไม่ใช้ que ล่ะ เราก็ใช้ comme นะคะ เราก็ใช้ comme ก็จะเป็น comme il est grand ต่อมาข้อหนึ่ง Il était drôle ce clown drôle drôle แปลว่าตลกนะ ตลก clown ตัวนี้จะแปลว่าตัวตลกค่ะก็เขาช่างตลกจังเลย เราก็เอา que วางไว้หน้า il ตัวนี้นะคะ แล้วเราก็ลดรูปนะคะ ก็จะเป็น qu'il était drôle ce clown Ce parfum sent bon sent ตัวนี้มาจาก verbe sentir sentir แปลว่าได้กลิ่นนะคะ parfum แปลว่าน้ำหอม น้ำหอมนี้กลิ่นมันดีนะคะ ก็คือหอม อุ้ยหอมจังเลย เราก็บอกว่า ce parfum ce parfum sent bon ค่ะต่อมา il a l'air fatigué สำนวนนะคะ avoir ตัวนี้มาจาก verbe avoir avoir l'air แปลว่าท่าทางนะบวกด้วย adjective นะคะ adjective ตัวนี้แปลว่า เหนื่อย เขาท่าทางเหนื่อยนะคะ ก็จะเป็น qu'il a l'air fatigué โอ้ท่าทางเขาเหนื่อยจังเลยอ่าถ้าเราไม่ใช้ que เราก็ใช้คำว่า comme แล้วเราก็ใช้ il ตัวนี้วางไว้ comme il a l'air fatigué อย่าลืมเป็นประโยคอุทานเราต้องใส่เครื่องหมาย point d'exclamation ด้วยนะคะ มาดูข้อสอง J'adore Rome ฉันชอบกรุงโรมมากเลย verbe adorer อ่ะมี verbe aimer aimer แปลว่าชอบ แปลว่ารักนะคะ adorer adorer ก็รัก รักมากกว่านะรักบวกบวก รักมากกว่า aimer นะคะ ชื่นชมชื่นชอบนะคะ เอ๊ะชอบกรุงโรมแล้วไปเที่ยว แล้วเราเราอยากจะอุทานว่ายังไงล่ะ เราชอบจังเลยกรุงโรม มันสวยนะคะ มันสวยเราก็บอกว่า Quelle belle ville quelle บวก บวกคำคำนามนะคะคำนาม ville เป็นคำนามเพศหญิง เราก็ใช้ quelle quelle ที่เป็นเพศหญิงนะคะ Quelle belle ville ต่อมา comme cette ville est belle หรือใช้คำว่า comme บวกประโยคนะคะ เมืองนี้สวยนะคะ comme cette ville est belle ถ้าเราอยากจะใช้ que ก็ได้ เราก็จะเป็น que cette ville est belle เมืองนี้สวยจังนะคะ หรืออยากจะบอกว่า อืม ฉันชอบจริงๆ ฉันชอบกรุงโรม เราอยากจะเน้นว่า j'adore นะคะ เราก็ใช้คำว่า que j'adore Rome ได้นะคะ แล้วแต่เราอยากจะใช้สำนวนไหนประโยคไหน ทีนี้มาดูข้อหนึ่ง il fait chaud อากาศร้อน เราก็ใช้คำว่า que บวกประโยคไปเลยนะคะ que บวก il ไปเลย ก็จะเป็น qu'il fait chaud หรือไม่ก็ใช้คำว่า comme comme il fait chaud หรือไม่เราก็ใช้คำนามนะคะ chaleur จะแปลว่าความร้อนนะคะเราต้องจำให้ได้เขาใช้คำนำหน้านามก็คือคำว่า la chaleur เราก็ต้องใช้ quelle เพศหญิงนะคะ ก็จะเป็น quelle chaleur นะคะต่อมาข้อสอง Regardez cette photo ดูรูปภาพนั้นสิ มันสวยนะ เราก็ใช้คำว่า que วางไว้หน้าประโยคนะคะ ก็จะเป็น que cette photo est jolie หรือไม่เราก็ใช้คำว่า comme comme elle est jolie elle ตัวนี้แทน cette photo หรือเราอยากจะพูดเต็มประโยคเลย เราก็ใช้คำว่า comme cette photo est jolie ค่ะเราจะใช้ cette photo หรือเราจะใช้ elle ก็ขึ้นกับสถานการณ์นะคะ ถ้าพูดว่าเราพูดมาแล้วครั้งหนึ่งแล้ว เราก็ต้องใช้คำว่า elle แทนนะคะ ก็จะเป็น comme elle est jolie ต่อมา quelle belle photo อย่าลืมนะคะ quelle บวกคำนามนะคะ คำนามก็คือคำว่า photo นะคะ ก็จะเป็น quelle belle photo belle แปลว่าสวย หรือเราจะใช้ jolie ก็จะเป็น quelle jolie photo ข้อต่อมาข้อสามนี้เขียนซ้ำ Il neige depuis trois jours เราก็จะอุทานว่า โอ้ยทำไมตกเยอะจังเลยนะคะ ก็เราจะใช้คำว่า il neige ก็คือฝนตกนะคะเราก็ใช้คำว่า comme comme บวก comme บวกอะไรนะคะ comme บวกประโยคนะคะ ก็จะเป็น comme il neige หรือไม่ก็ช่างเย็นอะไรเช่นนี้ เราก็ใช้คำว่า quel froid นะคะ ต่อมา il a perdu sa femme et sa fille dans un accident de voiture เขา perdu แปลว่าสูญเสีย สูญเสีย ทำหาย หรือบางทีก็แปลว่าหลงทาง หลงทางนี่คือ verbe se perdre นะ เขา ก็คือ ลูกเขาเสียชีวิตนะคะภรรยา sa femme ลูกเอ่อภรรยา sa fille ลูกลูกสาว เขาสูญเสียลูกภรรยาและลูกสาวในอุบัติเหตุทางรถยนต์นะคะ ก็คนฟังจะบอกว่ายังไง โอ้ช่างเศร้าจังเลยคำว่า triste แปลว่าเศร้า นะคะ แล้วก็จะเป็น que c'est triste คำว่า c'est บวกด้วย adjective นะคะ เช่น c'est triste น่าสนใจ intéressant นะคะ เราใช้คำว่า c'est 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 บวก adjective คำว่า triste นี่คือ adjective นะคะ intéressant ก็เป็น adjective แล้วก็บอกว่า c'est triste มันเศร้า c'est intéressant มันน่าสนใจ นะคะ บวก adjective เพศชายนะคะ c'est บวก adjective เพศชาย c'est triste มันเศร้าเราก็บอกเศร้าจังเราก็จะบอกใช้ว่า que c'est triste น่าสนใจจังเราก็บอกว่า que c'est intéressant นะคะ quelle tristesse tristesse ตัวนี้เป็นคำนามนะคะ แปลว่าความเศร้า ค่ะ ช่างเศร้าอะไรเช่นนี้ quelle บวกคำนามนะคะ ก็จะเป็น quelle tristesse เศร้าจังเลย หรือไม่ก็คำว่า accident เราเอา accident วางไว้นะคะ quelle วางไว้หน้า accident นะ ก็จะเป็น quel accident ค่ะ quel เพศชายวางไว้หน้าคำนามเพศชาย quelle เพศหญิงวางไว้หน้าคำนามเพศหญิง บวกบอกว่าเป็นการอุทานนะคะ Que c'est triste quelle tristesse quel accident ต่อมา Monique a gagné un voyage au Canada Gagné แปลว่าชนะ แปลว่าได้รางวัล ได้รางวัลการเดินทางไปที่แคนาดา เราได้ยินข่าวนี้เราก็อยากจะ อุทานว่าอะไรดีนะคะคำว่า chance แปลว่าโชคนะคะโชคดีก็จะเป็น quelle chance หรือเราอยากจะใช้คำว่า bonne แปลว่าดีช่างโชคดีอะไรเช่นนี้เราก็เป็น quelle bonne chance สังเกตนะคะ chance เป็นคำนามเพศหญิงนะคะ เพศหญิง féminin ฮะ เพศหญิง quelle ก็คือลงท้ายด้วย มี l สองตัวนะคะ quel เพศชายนะคะ เพศชาย quelle เพศหญิง ค่ะถ้าคำนามเป็นพหูพจน์เราก็เติม s นะคะ ข้อข้อหก tu tu es très belle เธอสวยมากเลยนะคะ เวลาเราทำเราก็เอาคำว่า très ออกนะคะ เพราะว่าการอุทานเนี้ยไม่จำเป็นต้องมีคำว่ามาก เพราะว่าสำนวนอุทานเราจะขึ้นเสียงให้เขารู้นะคะแล้วเรามีเอามีคำมาวางไว้ข้างหน้า เราก็จะเป็น que ใช่ไหมคะ que มีคำว่า que มีคำว่า comme นะ que tu es belle โอ้เธอสวยอะไรเช่นนี้ que tu es belle หรือไม่ก็ comme tu es belle ค่ะใช้ que ก็ได้ใช้ comme ก็ได้ความหมายเหมือนกันนะคะ หรืออีกตัวหนึ่งคือคำว่า qu'est-ce que ตัวนี้ไม่ได้แปลว่าอะไรนะคะ ปกติ qu'est-ce que แปลว่าอะไร qu'est-ce que tu fais เธอทำอะไรนะแต่ตัวนี้วางไว้ข้างหน้า แล้วมีเครื่องหมายอุทาน แล้วก็เราก็มีการขึ้นเสียงอ่าขึ้นเสียง เสียงข้างบนแล้วก็หล่นหล่นลงมาต่ำตุ๊บลงนะฮะ ก็จะเป็น qu'est-ce que tu es belle ฮะพูดได้หมดเลยนะคะ que comme qu'est-ce que ค่ะ que tu es belle comme tu es belle qu'est-ce que tu es belle แปลว่าเธอช่างสวยอะไรเช่นนี้ โอเคนะคะสำหรับโครงสร้างประโยคอุทานและแบบฝึกหัด นักเรียนนักศึกษาก็ได้ศึกษามา แล้วก็ฝึกทำแบบฝึกหัดมาแล้ว หวังว่าคงไปทบทวนนะคะ โอกาสหน้าจะนำแบบฝึกหัดเรื่องนี้มาให้ฝึกอีกนะคะ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า À la prochaine, au revoir.